เจ้ากวางน้อยไปไหนเหรอ อ้าวไปไหนแล้ววะ เดินข้ามถนนดีๆนะ <laughs> แสงแดดเข้าตา ไป ในเมืองเพิ่งกลับมาแล้วเวลา ตอนนี้ก็ สองทุ่มสิบห้า นาที หนีบผมด้วยนะวันนี้ แต่ต้องสระเพิ่มมั้งนะ เหนื่อยมากเลยเพราะว่า เมื่อคืนนอนตีหนึ่งกว่าแล้ววันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์หยุดไงก็เลยนอน คิดว่าตื่นสายได้แต่ พอดีตื่นตอน 7-8 โมงก็เลย ตื่นเลย แล้วก็มาทำปอเปี๊ยะใช่ไหมขายไม่ดีเลยอ่ะ ขายได้แค่ไม่กี่อัน ขนาด นานๆลองลงขายใน Facebook ทีเนาะ แล้วมันไม่คุ้มอ่ะ ขายถูก แล้วไปร้านไทยมาแล้วก็ไปอีกร้านหนึ่งมา เพราะว่าจะซื้ออุปกรณ์ทำขนม แล้วพอจะซื้อแค่แป้งอย่างเดียวนะ แป้งทำขนม ได้อะไรมาไม่รู้หมดไป 1,200 โครนโดยประมาณ 3,600 4,000 กว่า เออใช่หมดไปประมาณ 4,000 กว่าบาท โดยประมาณ อันนี้กินหมด กว่าละ16อร่อยไง กว่าละ16 โครนอันนี้อร่อยเพราะเป็นน้ำแบบเหมือนลอดช่องเลยอะ แล้วก็มีลอดช่องให้ด้วย ลอดช่องสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย ขวดสวยดีนะ แต่ ถึงตลอดได้ลิโพมา10 บาท เอ้ย10 โครนได้ผงกะทิมา45 โครน เผื่อไว้ใส่นู่นนี่นั่น โอ้ อันนี้เป็นถุงครึ่งโล จะถูกกว่าถุงที่แบบ อะไรวะ ถุงประมาณ80 กรัมอาจจะถูก คือครึ่งโลถูกกว่า อยู่ได้นานก็เลยซื้อมา แล้วก็สังขยาเนี่ย ซื้อมา 3 ซองเขาขายซองละ18โครน ได้นี้ได้ด้วยได้วุ้นมะพร้าวมา30ใบเตย กลิ่นใบเตยเคยมีนะแล้วก็เอาทิ้งละ กลิ่นกล้วยก็เอามาขวดละ30อันนี้ก็27โครนเผื่อไว้ทำขนม อันนี้29โครโนนะวุ้นมะพร้าว อันนี้มา3อันใช่ไหม เดี๋ยวไปใส่ ในเก็บชั้นใช่เพราะว่าซื้อแต่ของแบบดีๆมาเนาะ ซื้ออันนี้มาด้วยหมูหยอง50โครโนนะ ถุงละ200โดยประมาณ90กรัมเอ้ย70กรัม โอ้ถุงละ70กรัมได้มา3ถุง แล้วก็ได้อันนี้น้ำลิ้นจี่13โครโนอันนี้ราคาดีแล้วก็ <laughs> กาแฟลาเต้ก็12โครโนก็มาเผื่อพี่คิดอยากกิน อันนี้ไม่ใช่ร้านไทย ไข่เนี่ย แล้วก็กาแฟอีกกระป๋องนึง นี่ไงได้แป้งมากี่ถุงเนี่ย4ถุงปะ แป้งทำขนมปังไง ใช่ปะวะ หวังว่าจะซื้อถูกใช่ซื้อถูก ซื้อมา4ถุงเพราะว่าถุงละ39โครโนประมาณถุงละ160บาท โลหนึ่ง ถ้าคูณ4นะ แล้วก็ได้อันนี้มา แป้งทำซาลาเปามา ถุงหนึ่งแป้งทำซาลาเปาก็ราคาเท่ากัน ก็ได้ถั่วมา <laughs> ได้ถั่วมา2 3ถุงละ400กรัมเนาะถั่วอันเนี้ยถั่วเหลือง ราคา22โครน อันนี้ถูกดีอ่ะงงเลยว่าทำไมเอามาแค่ปุกเดียวเพราะมันหนักมั้ง ถูกอ่ะกระป๋องละแค่40เอง อะไรนะหน่อไม้ใบยะนางอร่อยดีด้วยเพราะว่าคราวที่แล้วอะทำ อะไรกินนะแล้วอร่อยดีแล้วก็ไหม้ใต้ตูดด้วยนะ แล้วก็กระทิงแดง10บาท เอ้ยไม่ใช่สิหมดไป 1,015 โครน หมดไปประมาณเกือบแบบ 3,000 ไปปลายๆ แล้วก็น้ำตาลปี๊บ1โล โลละ40เดี๋ยวต้องเอาตากแดดแล้วก็แบ่ง เป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ยไว้ แล้วก็อีกร้านหนึ่งเป็นร้านแบบ ร้านเจ้าของน่าจะเป็นฝรั่งแล้วเพราะว่าแล้วเขาก็ขายแบบของนำเข้าทั้ง ทุกๆประเทศ แต่ราคาแพงอ่ะ ได้วิปปิ้งผงมา ตอนแรกจะไปเอาวิปปิ้งผงที่มันเป็น กระปุกแบบเนี้ย แต่ไม่มีไง ก็เลยเอาเป็นผงมา ก็เลยเป็นกล่องมา เพราะไม่มีเป็นนั่น อันนี้น่าจะประมาณเท่าไหร่วะ กล่องน่าจะประมาณ20ปัง กล่องหนึ่ง80กรัม เป็นวิปปิ้งผงฝรั่ง ประเทศเลบานอนนะเข้ามาเนี่ย แล้วก็อันนี้ได้ยี่ห้อเดียวกันนี่ว่า ช็อกโกแลตนี่เหมือนจะกระปุก40โครนก็แบบนี้น่าจะประมาณ30กว่าโครน เป็นสตรอเบอรี่อันเนี้ย แล้วอันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตเนาะ มีวิตามินซื้อให้พี่คิดอันนี้
Almost.
วิตามินขวดละ13ให้พี่คิด อันนี้ของน้อง opol ค่ะ หรือว่าพี่คิดจะกินไหม
อ๋อ
เนี่ยเดล่าถั่วหมดเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
อะ แลมนั่นแดอินเนี่ยนะ Vi ska inte kolla, blir du jätteattack. ซื้อไว้จะมีไม้พี่คิด2อัน ซื้อไข่มาแผงหนึ่ง ซื้อ ขนมมาให้พี่คิด
Vad i helvete? 1000 kronor.
ใช่
För det här?
Jag har sparat lite mer. ไม่ต้องมาคลอกอะเดย์ล่ะ
Ja, just det.